ทวารัตเนนะกตัง สัพพังอปราธังขมะตุโนภันเต กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งกระทำผิดต่อพระอาจารย์และครูอาจารย์ทุกท่าน ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ขอให้พระอาจารย์และครูอาจารย์ได้โปรดยกโทษให้อภัยแก่พวกข้าพเจ้า เพื่อไม่ให้เป็นบาปติดตัว ตั้งแต่นี้ต่อไป ข้าพเจ้าทั้งหลายขอสัญญาว่าจะเป็นศิษย์ที่ดีของพระอาจารย์และครูอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของเพื่อนและเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีของพระศาสนา ด้วยสัจจวาจาที่กล่าวมานี้ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการศึกษาเล่าเรียนเป็นผู้เจริญในพระธรรมคำสอนยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญ
สิ่งใดที่เป็นโทษอาจารย์ยกให้
สาธุ
รับพรเลยเนาะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิพายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุ
เวลา สอบก็อย่าทำทุจริตกันเนาะ
ถ่ายรูปหมู่ค่ะ
ถ่ายรูปหมู่
ต่อตรงนี้นะ
อย่าลืมหายใจกันนะคะ
ยิ้มได้นะเธอ
ยืนได้ยืนได้
แล้วหรอยัง
ไม่เห็นมีสัญญาณ